สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าคนแก่เด็กน้อย วันนี้อ้ายริชพากินพาเที่ยว พามาเที่ยวภูหมากโง้นครับผม อยู่ที่สำนักสงฆ์ภูหมากโง้นตำบลนาดินดำ อำเภอเมืองจังหวัดเลยครับผม ไปเที่ยวด้วยกันครับ
เนี่ยมึงขึ้นนำข้ามวันนั้นนะ มึงขึ้นมาหนานะ
จุดที่เรายืนนี่คือบริเวณไหนครับลุงแว่นครับ
อันนี้จุดชมวิวยังต่ำอยู่นะครับ อันนี้เรียกจุดชมวิวที่ต่ำที่สุดแต่ว่าสวยสวย
ต่ำแต่สวย
สวยสวยต่ำแต่สวย จะเวลาเราถ่ายภาพออกมาแล้วมันจะเป็นหน้าค้างคาวกลางปีกและถลาลงมา เนี่ยตัวเนี้ยถ่ายตรงนี้เข้าตรงนี้ เข้าตรงนี้ ถ่ายภาพนิ่งก็ได้เหมือนเลย เนี่ย
อ๋อ ถ้ำค้างคาว
นี่มันจะมีขึ้นไปได้นะมันจะมีรูถ้ำเนี่ยเข้าไปข้างในได้
ชื่อเรียกว่าอะไรนะครับ
ตรงนี้เรียกว่าโขดหินเทิบว่าเพราะว่าต้องลอดเทิบเข้ามาครับ เราลอดเทิบเข้ามาแล้วก่อนจะขึ้นถึงนี้มันมีรูลอดเข้ามาครับ ตรงนี้เรียกว่าถ้ำรูลอดหินเทิบ สวยอีกระดับหนึ่งครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะพาขึ้นไปเต่างอยนู่นเต่างอยมองเห็นตรงแวบๆอยู่นู่นครับนู่นเราจะไปยอดเต่างอยยอดนั่นแต่นี่เรามายอดต่ำๆก่อนเซิร์ฟๆก่อน <laughs> เซิร์ฟๆก่อน ตรงนี้ก็มองเห็น ทาง ภูหลวงภูกระดึง แต่ว่ายังไม่ชัดครับเพราะอากาศมันมัวๆอยู่
ด้านล่างคือสำนักสงฆ์ภูหมากโง้น
ครับนั่นล่ะกำลังมีงานอยู่ครับ
กำลังมีงานทอดพระป่าอยู่ครับ
ตรงนี้ครับเราจะพาไปปีนถ้ำบันไดลิงนะครับเป็นถ้ำบันไดลิงภูหน้าผาบันไดลิงที่สวยที่สุด
ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
อันสูงประมาณสัก15 เมตรได้ครับเราปีนขึ้นไปนี้ครับแล้วก็จะมีต้นบงยักษ์ต้นบงใหญ่แล้วก็มีต้นยางดำมีจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งที่สวยที่สุดนะครับ เรากำลังปีนบันได
ลุงแว่น จะทำเป็นตัวอย่างกันครับ ปีนบันไดลิงครับผม
เอาแต่เราก็ไปรู้แล้ว ลงไป
โอ้สูงชันมากนะ
จับท่อลงไปนะจับท่อลงไปเราตีน่ะไปกวนนะมันจะบริเวณกว้าง ปูปลาอะไรมันจะเข้าไปในถ้ำนี่เลย ปลา
เอ้โทษครับตอนกลับเราต้องลงทางนี้เปล่าครับ
ทางนี้แหละครับ
โอ้โห
ขึ้นไปแล้ว
ตอนนี้ถึงตายลิดปีนแล้วครับ ดูความสูงครับผม10 เมตรได้ป่ะเนี่ย
ไปเร็ว
เชิญครับคนต่อไปครับผม
ก็ ปีนผ้านี้ก็ได้ พูดนะ
หมาน้อยจะตามขึ้นมัน
ดูครับเพื่อนๆภูหมากโง้นครับผม
สวยเสียวสูง
สวยและเสียว อยู่ด้วยกันครับผม
ครับตรงโน้นที่มองเห็นภูเขาลูกสุดนั้นจะเป็นถ้ำเอราวัณนะครับแล้วก็ที่มีสามหัวสี่หัวย่อๆนี่จะอยู่บ้านดงนกกกเรียกว่าผามีเน่านะครับคือหมีเขายิงหมีไปตายแล้วมันเน่าเหม็นอยู่บนนั้นเขาเรียกผา
ผาหมีเน่า
มีเน่าครับอยู่บ้านดงนกกกครับ
อ๋อ อ๋อ
ตำบลผาอินแปงอำเภอเอราวัณนะครับเนี่ยมาขวามือตรงนั้นก็เป็นถ้ำเอราวัณแล้วก็ไปทะลุออกบ้านโนนภูทองแล้วก็ ตรงนั้นก็จะเรียกว่าผาผีถอน
อ๋อ
ผาผีถอนจะมีตำนานอยู่ครับก็มีร่องแพอยู่บ้านผานาง
ผานางผาเกิ้ง
ครับผานางผาเครื่องอ้อมมาทางนี้อ้อมมาทางนี้มาทางนี้ก็ นี่มาลงโม่ควันขึ้นตรงนี้โม่ เห็นหมดเลย อันนี้ยังต่ำนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปสูงกว่านี้อีก <laughs> นู่นจุดหมายของเราอยู่คือธงปลิวแวบอยู่นู่นนะครับเดี๋ยวพูน ตรงจากนี้เราก็จะไปอันนี้ก็ปีนโหดแล้วนะ <laughs> ปีนเสาบันไดลิงก็โหดแล้วครับอันนี้หมากไฮนะครับหมากไฮ ต้นไฮ
มักไฮ
หมากไฮครับ
สรรพคุณครับผม
ครับหมากไฮโอ้พวกกินแก้ ท้องอืดนี่ครับหมากไฮลิงมันชอบมากินเด็ก
อ๋อลิงชอบกิน
ครับพวกนกพวกอะไรชอบมากินนะครับ
หมักไห่เนาะ
เนี่ยหมากไฮหมากไฮหมากไฮ
โอเค อันนี้ก็เป็นถ้ำบ่ครับเนี่ย
เงินทำเนาะ ว่า
เห็นบ่
แม่น มันตกน้ำดินซุ่มๆเลย
โอ
คือ้น้ำ
น้ำขังวะเนี่ยครับ
อันนั้นนะบกนั่นก็อันไตก็อันนี้ข้างอยู่เนี่ยสำหรับนกกินเนี่ยได้บกเนี่ย
เออ
นั่นพอบกไตก็ซุ่มๆอยู่เพราะอันไตก็ลึกนะ
ครับ
เอ๊ะบ่มีทางเข้าที่เฮือนั้นเนี่ย
ต้องมีละ
เราได้ทำแต่เว้นเนาะเขา
ชีวิตคือการเดินทางครับเพื่อนๆไม่มาไม่รู้
น้องทางแล้ว จริงได้ตัว
อ๋ออยู่ข้างหน้าเราเองใช่ไหมครับ
นี่แหละนี่แหละ
ใกล้แล้วครับเพื่อนๆ
หมากไม้ชนิดนี้เรียกว่าพริกนายพรานนะครับ ต้นจะเหมือนต้นพริกป้อมๆแล้วก็ตอนแรกก็จะออกดอกสีขาวพอออกดอกสีขาวมาก็จะเป็นลูกเขียวพอเขียวแล้วก็จะเป็นสีส้มเหลืองส้มแล้วก็แดงแล้วก็สุกแล้วก็มีเมล็ดหล่นครับ
นี่คือต้นพริกนายพรานครับผม มีแต่นกหนูกินเท่านั้นนะครับ คนไม่นิยม ไม่ทราบว่า ทานได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ว่านกกินบ่ตายนกกินบ่ตายคนก็กินได้
เออ
นกกินบ่ตาย
ดูครับดูความคมของหินครับผม อันนี้เขาเรียกหินอะไรเนาะเนี่ยนะ
ภาษาอำเภอเรียกหินน้ำหนอถ้า
หินน้ำนอ
ภาษากลางเรียกหินฟันฉลาม
หินฟันฉลามอ๋อ ดูครับความคมครับผม
ผม
นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่จะมาปีนเขาต้องใส่รองเท้า รุ่นหนาเลยนะครับ
เนาะ
นี่
ดูครับนุ่นทำบันไดขึ้นข้างบนแล้ว
อ๋อลุงแว่นทำบันไดลิงขึ้นไป
ขี่ขึ้นกันได้เลยนะน้องนะ
โอ้อันนี้ยิ่งชันนะ
มาศึกษา มาศึกษา
นั่งพักเอาแรงกันครับ
พักเอาแรงก่อนครับกินน้ำก่อนครับ อ่ะน้ำคนละขวดก่อน
ลุงแว่นผู้บบิดครับออกทีวีบ่อยๆ นี่เราขึ้นสู่ด้านบน ของ จุดสุดยอด ภูหมากโง้นครับผม ตรงนี้เป็นไฮไลท์ ดูความสูงชันครับผม ต้องไต่เชือก จุดสูงสุด ของภูหมากโง้น บริเวณยอด เตางอยใช่ไหมครับ บริเวณด้านล่างของวัด ภูหมากโง้น วันนี้มีงานทอดผ้าป่าครับผม ถึงแล้วครับจุดสูงสุดภูหมากโง้นครับผม เพื่อนๆมาเที่ยวได้นะครับ
โอ้นี่เขาก็ได้ลงโม้ให้หนาแข็งใจเอ้ยมัน โอ้ยส่วนนี้มีเรื่องไว้ยังดีวะ
ดูครับดูครับนายแบบของเราครับผม ด้านล่างกำลังยิงกล้องขึ้นมา โอ้โหวิว ร้อยล้านครับผม
ตัวนั้นให้เห็นครับ
โอ
ยอด้ตัวนั้น
อันนี้สูงขึ้นไปอีกเนาะ
ตัวนั้นสูงขึ้นอีกตัวนั้น
อ๋อ
ตัวนี้ซ้ำครึ่งหนึ่งเดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่งคนนี้นะตัวยี่ห้อตัวนั้นนะ
นี่ครับบริเวณเตางอย
ตัวนั้นมันสูงขึ้นไปได้นะตัวนั้นนะมันเนี่ย
เหมือนเต่าไหมฮะ เต่างอย
ขึ้นไปตัวนั้นนะ
มันสูงไปทั้งจอกแก้วคุณนะมันมีอีกยอดนึงไอ้ไปจอกแก้วอันนี้
บอ นขึ้นไปนี้บ่มีเห็นบ่
ยอดนึง
อันนี้คือรูปยังฮะ
อันนี้แรด
อันนี้รูปแรด
แรด
โอเคมองให้เหมือนแรด
อืม
เหมือนไหมครับเพื่อนๆใครแรดมาภูนี้ได้ นี่เส้นทางจาก จังหวัดเลยเข้ามา สู่ ภูหมากโง้นนะครับจะผ่านป่าดงยาง เข้ามาบริเวณนี้ เพื่อนๆที่มีจิตศรัทธาอยากทำบุญนะครับตอนนี้กำลังสร้างอะไรครับลุงแว่นครับ
กำลังศาลาครับศาลากำลังขึ้นโครงหลังคาอยู่ครับ
โอ้ด้านล่างจะเห็นเลยนะ
ครับตรงนี้มองเห็นเลยครับ
ร่วมแรงร่วมใจกันครับผม นี่ครับ จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดเลยที่หนึ่งครับ ภูหมากโง้นครับผม เป็นทริปเล็กๆนะครับใช้เวลาขึ้นมาประมาณ10 กว่านาทีมั้งครับลุงแว่น
ครับ
ยังมีอีกหลายถ้ำที่ลุงแว่นจะพาไปเที่ยวชมครับผม
โอ้มีอีกหลายที่ อีกหลายที่ มีอย่าง
ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงระหว่างสำรวจใช่ไหมครับ
ครับผมสำรวจครับสำรวจเรื่อยๆ
อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวด้วยกันครับผม
ที่พบแล้วประมาณ50ถ้ำแล้วนะครับตอนนี้
โอ้โห บริเวณนี้ครับ50 กว่าถ้ำครับผม
เป็นร้อยๆเรายังไม่ลงทุกถ้ำอยู่
อยากไปเที่ยวไหน ครับผม ปลอดภัยทุกคนครับผม
มหานคร
ไม่มีติดถ้ำ
มหานครแห่งถ้ำ ไม่มีติดถ้ำ
ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาเที่ยวติดต่อลุงแว่นได้ครับผมครับผมขอเบอร์โทรด้วยครับ
ลุงมัน เบอร์โทร 0896201373 ครับ 0896201373 โทรได้ทุกเวลา
ทุกเวลา
แม้แต่เวลานอน
<laughs>
ต้นนี้
อ้ายริชพากินพาเที่ยวขอจบทริปการท่องเที่ยวภูหมากโง้นไว้แค่นี้ก่อนนะครับทริปหน้าอ้ายริชจะพาไปเที่ยวที่ไหนติดตามการเดินทางของอ้ายริชพากินพาเที่ยวได้ครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ